สวัสดีครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่มีข่าวใหญ่จากโลกการเงินออกมา เยอะมากเลยนะครับ ทั้งจาก NASDAQ เจ พี Morgan บี เอ็น วาย Mellon Barclays คือถ้าเรามองทีละข่าวเนี่ย มันก็ดูเหมือนแค่การอัปเดตเทคโนโลยีของแต่ละบริษัท แต่พอลองเอามาวางเรียงกัน มันเหมือนเรากำลังเห็นชิ้นส่วนของภาพที่ใหญ่มากๆกำลังถูกต่อเข้าด้วยกัน เป็นภาพของโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินยุคใหม่ ที่กำลังถูกสร้างขึ้นจริง ๆ และไม่ใช่แค่การทดลองอีกต่อไป
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่า ผู้เล่นรายใหญ่ในโลกการเงินดั้งเดิมหรือ TradFi เนี่ย ได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างพร้อมกัน ให้เริ่มลงมือก่อสร้างระบบท่อส่งเงินแห่งอนาคต ซึ่งภาพที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มันมี สาม ชั้นที่ซ้อนกันอยู่ ชั้นแรกก็คือการก่อสร้างทางเทคนิคที่ว่านี่แหละค่ะ ชั้นที่ สอง คือสงครามการเมืองที่ดุเดือดมากในวอชิงตัน เพื่อแย่งกันเขียนกฎหมายควบคุมระบบใหม่ และชั้นที่ สาม ซึ่งอยู่เหนือทุกอย่างเลย ก็คือความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่อำนาจของคนคนเดียวสามารถล้มกระดานทั้งหมดได้เลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเชื่อมโยงจุดเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่กำลังเกิดขึ้น และจะได้เข้าใจว่าเดิมพันในเกมนี้มันสูงขนาดไหนเอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยจากชั้นแรกกันก่อนเลย เรื่องการวางระบบท่อส่งเงินแห่งอนาคตเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นพร้อม ๆ กันบ้างครับ
สัญญาณที่ดังที่สุดก็คือการที่สถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่งเลยค่ะ พร้อมใจกันประกาศความคืบหน้า ในการนำสินทรัพย์ขึ้นไปอยู่บนบล็อกเชนหรือที่เรียกว่า on chain ในระดับที่ใช้งานจริงแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ชื่อของเครือข่ายที่ปรากฏอยู่ในแทบทุกข่าว คือ Canton Network ค่ะ มันกำลังกลายเป็นเหมือนทางด่วนกลางที่สถาบันเหล่านี้เลือกใช้เชื่อมต่อกัน แทนที่ต่างคนต่างสร้างเกาะของตัวเองเหมือนในอดีต
โห เดี๋ยวสิครับ ในรายชื่อที่ว่ามามี NASDAQ อยู่ด้วย แล้วในข่าวบอกว่าเขาไม่ได้แค่เข้ามาร่วมใช้นะครับ แต่ลงมาทำหน้าที่เป็น Super Validator หรือผู้ตรวจสอบธุรกรรมหลักด้วยตัวเองเลย นี่มันเหมือนเอากรรมการในสนามมาลงเล่นเองเลยนะทำไมเขาต้องทำขนาดนั้นล่ะครับ
คำถามนั้นชี้ไปที่หัวใจของเรื่องนี้เลยค่ะ การที่ NASDAQ ซึ่งเป็นผู้คุมกฎของตลาดทุนระดับโลก ลงมาเป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรมด้วยตัวเอง มันคือการให้ตราประทับรับรองความน่าเชื่อถือในระดับสูงสุด เป็นการส่งสัญญาณให้สถาบันการเงินอื่น ๆ ว่า เครือข่ายนี้ปลอดภัยพอที่คุณจะย้ายสินทรัพย์มูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์เข้ามาได้ นี่คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่สำคัญมากค่ะ
โอเค เข้าใจแล้วครับว่าทำไมต้องเป็น NASDAQ แล้วพอพูดถึงสินทรัพย์ที่ย้ายเข้ามา ผมได้ยินคำว่า tokenized deposit บ่อยมากเลยในสัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร แล้วมันต่างจาก stablecoin ที่เราคุ้นเคยกันยังไง
อืม มันต่างกันที่ต้นกำเนิดและความน่าเชื่อถือเลยค่ะ Stablecoin ส่วนใหญ่ถูกสร้างโดยบริษัทเอกชนใช่ไหมคะ แต่ Tokenized Deposit คือเงินฝากในบัญชีธนาคารจริง ๆ ที่ถูกแปลงให้อยู่ในรูปแบบโทเค็นบนบล็อกเชน ดังนั้นมูลค่าและความน่าเชื่อถือของมันจึงผูกตรงกับเงินในระบบธนาคารแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย ซึ่งเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่สถาบันการเงินต้องการ
พอพูดถึง บี เอ็น วาย Mellon ที่ใช้ Tokenized Deposit ในการวางหลักประกันแบบ Real Time มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องสภาพคล่องเลยนะ แปลว่าเงินทุนสำรองของธนาคารที่เคยถูก freeze ไว้ข้ามคืน หรือติดวันหยุดสุดสัปดาห์ ตอนนี้สามารถหมุนเวียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอครับ นี่มันเปลี่ยนวิธีการบริหารเงินของสถาบันการเงินไปเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันปลดล็อกเงินทุนมหาศาลที่เคยติดขัดอยู่ในระบบ ทำให้การบริหารความเสี่ยงและสภาพคล่องมีประสิทธิภาพขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย และมันยังนำไปสู่อีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญที่ Lloyds Bank เพิ่งทดลองสำเร็จ นั่นคือ Delivery versus Payment หรือ ดี วี พี แบบ on-chain
อ๋อ ของมาเงินไปพร้อมกันทันที
ใช่ค่ะ Lloyds Bank ใช้ Tokenized Deposit ของตัวเอง ซื้อพันธบัตรรัฐบาลอังกฤษที่ถูกแปลงเป็นโทเค็นหรือ Tokenized Gilt บนเครือข่าย Canton ได้สำเร็จ การซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์กับเงิน เกิดขึ้นพร้อมกันในเสี้ยววินาทีบนบล็อกเชนเดียวกันเลย ซึ่งเป็นการกำจัดความเสี่ยงที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเบี้ยวหนี้หรือ counterparty risk ออกไปได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือสิ่งที่ระบบการเงินพยายามทำมาตลอดหลายสิบปีเลยนะคะ
แล้วผู้เล่นใหญ่อย่าง เจ พี Morgan ล่ะครับ เขาก็มีเหรียญ เจ พี เอ็ม Coin ของตัวเองอยู่แล้วนี่นะ การที่หน่วยงาน Kinexys ของเขานำ เจ พี เอ็ม Coin เข้ามาอยู่บน Canton Network มันมีความหมายเชิงกลยุทธ์ยังไงครับ
ถ้ามองจากมุมของโครงสร้างตลาดนะคะ นี่คือการทลายกำแพงครั้งสำคัญเลย คือก่อนหน้านี้ เจ พี เอ็ม Coin ถูกใช้แค่ในระบบนิเวศปิดของ เจ พี Morgan เท่านั้น แต่การย้ายมาอยู่บน Canton ที่เป็นเครือข่ายกลางเนี่ย หมายความว่าเงินดิจิตอลของ เจ พี เอ็ม กำลังจะสามารถไหลข้ามไปทำธุรกรรมกับแอปพลิเคชันของธนาคารอื่น เช่น Barclays หรือ Lloyds ที่อยู่บนเครือข่ายเดียวกันได้เป็นครั้งแรก นี่คือสิ่งที่เรียกว่า interoperability หรือการทำงานร่วมกันข้ามระบบ ซึ่งเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ของโลกการเงินยุคใหม่เลยค่ะ
แสดงว่าเกมนี้มันไม่ใช่แค่ใครเร็วกว่า แต่เป็นเรื่อง
การเชื่อมต่อค่ะ
ใช่ ใครที่เชื่อมต่อกับคนอื่นได้ดีกว่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่แคนทอนที่กำลังทำสิ่งนี้อยู่เจ้าเดียวใช่ไหมครับ เหมือนเคยเห็นข่าวของ Swift กับตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนด้วย
ไม่ใช่เจ้าเดียวแน่นอนค่ะ นี่คือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นพร้อมกันทั้งอุตสาหกรรม SWIFT ซึ่งเป็นระบบโอนเงินระหว่างประเทศแบบดั้งเดิม ก็กำลังทดลองเชื่อมต่อสินทรัพย์ดิจิทัลจากหลาย ๆ บล็อกเชนเข้าด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาเกาะดิจิทัล ส่วนตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนหรือ แอล เอส อี จี ก็เพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์ม DishHub สำหรับการชำระดุลบัญชีบนบล็อกเชนโดยเฉพาะ มุมมองหนึ่งวิเคราะห์ว่านี่คือการแข่งขันเพื่อเป็นผู้สร้างมาตรฐานของระบบรางใหม่ แต่อีกมุมมองหนึ่งก็มองว่ามันคือการยอมรับร่วมกันว่าเทคโนโลยีนี้คืออนาคต และทุกคนต้องปรับตัวค่ะ
แต่การที่ผู้เล่นรายเดิมเป็นคนสร้างท่อทั้งหมดเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่าเรากำลังจะได้ระบบรวมศูนย์แบบเดิมแค่เปลี่ยนเทคโนโลยีข้างหลังหรือเปล่าครับ อุดมการณ์ของการกระจายอำนาจที่เคยเป็นหัวใจของคริปโตมันหายไปไหน แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนคุมกฎของท่อใหม่พวกนี้ ซึ่งนั่นก็พาเราไปสู่สมรภูมิชั้นที่ สอง เลย ก็คือสงครามการเมืองในสหรัฐเพื่อแย่งชิงอำนาจในการเขียนกฎหมาย
กรกำลังวางท่อ นักการเมืองและนักล็อบบี้ยิสต์ในวอชิงตัน ก็กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดว่าใครจะได้เป็นคนคุมวาล์วน้ำ ซึ่งเราเห็นยุทธศาสตร์การต่อสู้ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สอง แนวทาง แนวทางแรกคือการรบแบบซึ่งซึ่งหน้าของ Coinbase
เรื่องนี้ร้อนแรงมากเลยนะ เมื่อไบรอัน อาร์มสตรอง ซี อี โอ Coinbase ออกมาประกาศคว่ำบาตรสิ่งที่เขาเรียกว่า ร่างกฎหมายคริปโตฉบับยาพิษ ทำไมเขาถึงต้องใช้คำแรงขนาดนั้นครับ
เพราะเนื้อหาในร่างกฎหมายนั้นถูกมองเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของอุตสาหกรรมในสหรัฐเลยค่ะ จากข้อมูลที่เปิดเผยออกมามี สี่ ประเด็นหลักที่พวกเขาชี้ว่าเป็นหายนะ หนึ่ง คือการแบนหุ้นในรูปแบบโทเค็นซึ่งเท่ากับปิดประตูใส่นวัตกรรมตลาดทุน สอง คือการทำลาย DeFi และความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน สาม คือการโอนอำนาจเบ็ดเสร็จไปให้กลตสหรัฐหรือ เอส อี ซี และ สี่ ซึ่งเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมาก ก็คือการอุ้มธนาคารโดยออกกฎห้าม stablecoin จ่ายผลตอบแทน เพื่อกำจัดคู่แข่งทางการเงินค่ะ
นี่มันไม่ใช่แค่การล็อบบี้แล้วนะ นี่มันคือการประกาศสงครามการเมืองเลย การใช้กองทุน Fair Shake PAC ระดมเงินมหาศาล เพื่อสนับสนุนนักการเมืองที่เป็นมิตร แล้วก็ขู่ว่าจะส่งผู้สมัครลงไปแข่งกับคนที่โหวตสวนทาง มันเหมือนกับบอกว่าถ้าคุณไม่เล่นกับเรา เราจะทำให้คุณสอบตกในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า
ใช่ค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับ มาเป็นการใช้อำนาจเงินเพื่อต่อรองทางการเมืองอย่างเปิดเผย และดูเหมือนจะได้ผลด้วยนะคะ เพราะมีรายงานว่าสภาต้องชะลอการพิจารณาร่างกฎหมายนี้ออกไปทันที นี่คือแนวทางของการงัดข้อโดยตรง แต่ในขณะที่ Coinbase เลือกที่จะรบ ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือเลือกที่จะร่วมค่ะ
หมายถึงกรณีของ Algorand Foundation ใช่ไหมครับ ที่ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง
ถูกต้องค่ะ Algorand Foundation ประกาศย้ายสำนักงานใหญ่จากสิงคโปร์ ซึ่งถือเป็นเขตหลบภัยทางกฎหมายหรือ regulatory haven ไปยังมลรัฐเดลาแวร์ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นศูนย์กลางกฎหมายบริษัทที่เข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ
นั่นแหละครับ
นี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สะท้อนว่า ยุคของการวิ่งหาช่องว่างทางกฎหมาย หรือ regulatory arbitrage กำลังจะจบลง พวกเขาเลือกเผชิญหน้ากับกฎเกณฑ์ที่ยากที่สุด ด้วยเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งค่ะ หนึ่งคือเพื่อเข้าถึงตลาดทุนที่ใหญ่และมีสภาพคล่องสูงที่สุดในโลก สอง คือเพื่อสร้างความชอบธรรม หรือ legitimacy ในสายตานักลงทุนสถาบันที่คุ้นเคยและเชื่อมั่นในโครงสร้างกฎหมายของเดลาแวร์ และ สาม เพื่อวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานสำหรับ asset tokenization ในอนาคต ซึ่งเป็นตลาดที่ต้องการความชัดเจนทางกฎหมายสูงสุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะสู้จากข้างนอก ก็เข้าไปอยู่ในระบบแล้วสร้างความน่าเชื่อถือจากข้างในแทน ซึ่งการปรับโครงสร้างคณะกรรมการบริหารของเขาก็สะท้อนยุทธศาสตร์นี้ชัดเจนมากเลย มีทั้งอดีตผู้อำนวยการ FinCEN ซึ่งเป็นหน่วยงานปราบปรามอาชญากรรมทางการเงิน อดีตผู้บริหารจาก Goldman Sachs และ ซี ไอ เอ ผสมกับผู้เชี่ยวชาญจากโลก DeFi คือการสร้างทีมที่พูดได้ทุกภาษา ทั้งภาษา TradFi ภาษาการเมืองและภาษาดิจิทัล
เป็นการสร้างสะพานเชื่อมโลกเก่าและโลกใหม่เข้าด้วยกันอย่างแท้จริงค่ะ เป็นการยอมรับกติกาของมหาอำนาจเพื่อที่จะได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตจากข้างใน ดังนั้นเราจึงเห็น สอง แนวทางที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนในการเอาตัวรอดและเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโต หนึ่ง. คือการต่อสู้ทางการเมืองอย่างเปิดเผยแบบ Coinbase และอีกหนึ่งคือการปรับตัวเข้าสู่ระบบเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือจากภายในแบบ Algorand
แต่ไม่ว่าพวกเขาจะสู้กันแบบไหน หรือจะพยายามเขียนกฎกติกาให้ดีเลิศเพียงใด มันก็ยังมีพลังอีกชั้นหนึ่งที่อยู่เหนือกระดานหมากนี้ทั้งหมด พลังที่สามารถล้มโต๊ะได้ทุกเมื่อ ซึ่งก็คืออำนาจทางการเมืองและตุลาการในระดับสูงสุด ดังที่เราเห็นจากคดีกำแพงภาษีของทรัมป์ที่กำลังค้างอยู่ในศาลสูงสหรัฐ
ใช่ค่ะ หากเรามองผ่านเลนส์ของโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่านี่คือปัจจัยแห่งความไม่แน่นอนที่ทรงพลังที่สุด การที่ศาลสูงเลื่อนการตัดสินคดีนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด ไม่ใช่แค่เรื่องทางเทคนิค แต่มันสะท้อนภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือ deadlock ที่ศาลกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายทั้งหมดเลย
ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ว่านี่ มันเป็นยังไงครับ
สถานการณ์ของศาลในตอนนี้คือ มีแต่ทางเลือกที่เลวร้ายค่ะ ถ้าตัดสินว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์นั้นผิดกฎหมาย ก็เท่ากับต้องสั่งให้รัฐบาลคืนภาษีที่เก็บไปแล้ว ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลราวๆแสนห้าหมื่นล้านดอลลาร์ การทำแบบนั้นอาจก่อให้เกิดความโกลาหลทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ในทางกลับกัน
แล้วถ้าตัดสินว่าทรัมป์ทำถูกกฎหมายล่ะครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็จะเท่ากับการรับรองการขยายขอบเขตอำนาจของประธานาธิบดีในการดำเนินนโยบายการค้าอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งอาจเป็นการทลายระบบการค้าเสรีนิยม หรือ globalist system ที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจโลกมานานหลายทศวรรษ ไม่ว่าจะตัดสินทางไหนก็เกิดผลกระทบเชิงโครงสร้างที่รุนแรงมหาศาลทั้งสิ้นค่ะ
แสดงว่าทรัมป์ไม่ได้นั่งรอให้ศาลตัดสินเฉยๆ แต่เขากำลังใช้ความไม่แน่นอนนี้ เป็นอาวุธเลยนะ การออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าประเทศจะพังพินาศหรือ we're screwed หากเขาแพ้คดี มันคือการสร้างแรงกดดันต่อศาลทางอ้อม และในขณะเดียวกันก็บีบให้คู่ค้าต่างประเทศต้องยอมเจรจาต่อรองนอกศาล เพราะไม่มีใครอยากรอผลลัพธ์ที่คาดเดาไม่ได้
ถูกต้องค่ะ เขากำลังเปลี่ยนกระบวนการทางกฎหมายให้กลายเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมือง และทีมงานของเขายังเตรียมแพลน B ไว้แล้วด้วย โดยระบุว่าจะใช้กฎหมายการค้าฉบับอื่น เพื่อเก็บภาษีต่อไปแม้จะแพ้คดีนี้ก็ตาม สิ่งนี้บอกเราว่าเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า นิติสงครามทางเศรษฐกิจ หรือ Economic Lawfare อย่างเต็มตัวแล้ว
นิติสงครามทางเศรษฐกิจ หมายความว่ากฎหมายไม่ได้ถูกใช้เพื่อสร้างเสถียรภาพ แต่ถูกใช้เป็นอาวุธในการสร้างความไม่แน่นอนหรอครับ
ว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ในยุคนี้ความผันผวนและความไม่แน่นอนไม่ได้เป็นเพียงสภาวะชั่วคราว แต่มันได้กลายเป็นกติกาใหม่ที่ถาวรของเกมการเมืองระหว่างประเทศ ความเชื่อมั่นในระบบที่ตั้งอยู่บนกฎเกณฑ์กำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง ซึ่งนี่คือฉากหลังที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับทุกการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่เราได้คุยกันมาทั้งหมด
ถ้าอย่างนั้นเรามาลองสังเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ เราเห็นภาพของเทคโนโลยีการเงินแห่งอนาคต ที่กำลังถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็วโดยสถาบันดั้งเดิม ผ่านเครือข่ายอย่าง Canton และความพยายามของ Swift พร้อมกันนั้นก็มีการต่อสู้ที่ดุเดือดเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์ของโลกใหม่ ผ่านยุทธศาสตร์ที่แตกต่างกันของ Coinbase ที่เลือกจะรบ และ Algorand ที่เลือกจะร่วม และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นภายใต้เงาของความไม่แน่นอนทางการเมือง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ในพริบตา
และสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งคือ เมื่อเรานำภาพที่ค่อนข้างวุ่นวายนี้ ไปวางเทียบกับบทความชิ้นหนึ่งจาก World Economic Forum ที่เผยแพร่ในสัปดาห์เดียวกัน บทความนั้นนำเสนอภาพในอุดมคติที่ Stable Coins จะกลายเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระบบการเงินต่างๆ ทั่วโลก เข้าด้วยกันอย่างราบรื่นและไร้พรมแดน
ภาพนั้นสวยงามมากนะครับ แต่พอมาเทียบกับสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลย คือในขณะที่เทคโนโลยีกำลังพยายามสร้างสะพาน การเมืองและอำนาจกลับกำลังสร้างกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ
และนั่นคือความตึงเครียดที่อยู่ใจกลางของยุคสมัยเราค่ะ มันทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้สำหรับเราทุกคน เทคโนโลยีสำหรับระบบการเงินโลกที่เชื่อมถึงกันอย่างสมบูรณ์แบบนั้นกำลังจะมาถึงแล้ว แต่เจตจำนงทางการเมืองและสังคมที่จะรองรับระบบนั้น มีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่าเรากำลังสร้างสะพานที่น่าทึ่งทางเทคโนโลยีท่ามกลางโลกที่อาจจะกำลังแบ่งแยกออกจากกันมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุผลด้านอำนาจและความเชื่อมั่นค่ะ นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ค่ะ